ใครอ้าขาได้กว้างที่สุดเอาเงินรางวัลที่อยู่ตรงหน้าไปเลย แต่ว่า ถ้าใครอ้าได้กว้างที่สุด ผมมีโบนัสให้ เอาไปเลยห้าล้าน
ห้าล้าน ฉันขอคนแรกค่ะ
กระจอก อาได้แค่นั้นแหละ ขาก็ใส่เด็กนี่ อย่าฝืนไปหน่อยเลย ฝืนไปก็จะเจ็บเปล่าๆนะจ๊ะ
ใครบอกว่าฉันกระจอกฮะ ได้หนึ่งพันสบายสบายก็ พอค่าทำเล็บอยู่นะ
ทำมาเป็นพูด แค่พันเดียว
ไหน ผมขอลองบ้างเผื่อจะได้
ขาสั้นแบบนี้จะถึงเหรอ
ได้ละห้าร้อยยังดีนะตอนเด็กเคยเรียนยิมนาสติก
ถ้าเรียนแล้วได้แค่นี้ไม่ต้องเรียน ฉันไม่เห็นว่าใครเนี่ยจะได้รางวัลใหญ่เลย เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ดูไว้นะจ๊ะ
ฮะ
บอสคะ ฉันได้แล้วค่ะไหนล่ะคะโบนัสของฉัน
จับตัวได้แล้วครับบอส
นี่มันเรื่องอะไรกันคะบอส
เออบอบอสคะนี่มันเรื่องอะไรเหรอคะ
มีคนมาขโมยข้อมูลในบริษัทของเรา โจรคนนั้นก็คือนางนี่ไง
เฮ้ย
ไอ้บ้า ทำงานมาทั้งเดือน เงินเดือนไม่เคยอยู่กับตัวเลย เสียงใครอ่ะ ผมถามว่านั่นใคร ผมถามว่าใคร ถ้าไม่ตอบผมพังประตูเข้าไปนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย เฮ้ยหยุดด้วย
ปล่อยฉัน
ปล่อยไว้
ไม่ปล่อยฉันไม่ได้
เฮ้ย นี่ ถาม ถาม ตื่น ตื่น นี่ นายมันนอนที่นี่ทำไมเนี่ย
เออคือ บอสครับคือมีมีโจรเข้ามาในบริษัทเราอะครับแต่ ผมผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นใครอะครับ
จริงเหรอ
ครับ
ตอนที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยทุกอย่างก็ดูปกตินะ ซูเข้าไปดูสิ
ค่ะบอส บอสคะ ทุกอย่างปกติดีค่ะแต่ว่า ได้ของบอสหายไปค่ะซึ่งมันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะบอส
เออบอสครับคือผมขอโทษจริงๆนะครับที่จับมันไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรหรอก นายเองเนี่ยก็เจ็บตัวเหมือนกัน ถ้าเป็นได้หายไปเนี่ยหาตัวไม่ยากหรอก ก็คนในบริษัทเราเนี่ยแหละ
เออ แต่ว่าผมพอจะจำได้อยู่นะครับ ผมหอยโจรนั้นมันจะ ดำๆทองๆหน่อยๆอะครับบอส
โอ้ไม่ใช่หนูนะคะ ของหนูสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนะคะเนี่ยสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อ แล้วตรงขามันจะมี เหมือนเป็นแผลหรือว่าเป็นรอยอะไรสักอย่างอะครับบอส
อู้ หนูไม่มีนะคะหนูไม่มีค่ะไม่ใช่ของหนูนะคะ ไม่ใช่ของหนูไม่ใช่ของหนู
แล้วเป็นใครเนี่ย ตอนนี้ ผู้หญิงก็เหลือแค่สองคนละ เหลือแก้ม กับหมวย
อ้าวบอสครับ แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะครับ
ผมมีแผน
โอ๊ย ตกทั้งวันเลย ทั้งวันเลย ไอ้รปภ ไอ้โรคจิตแกมาส่องใต้กระโปรงฉันเหรอ
มึงทำงี้ได้ไงวะไอ้โรคจิตผู้หญิงเขาตกใจหมดเลยนะเว้ย
อะไรวะ
ไทม์เป็นไงบ้าง
เออ คือ ผมยังไม่ทันเห็นข้อเท้าของคุณหมวยเลยอะครับ แต่ว่าเธอ วิ่งออกไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไร ยังมีแผนสอง ผมก็เลยต้องคิดแผนนี้ขึ้นมาเพื่อมาหลอกจับโจรไง
เอ่อแผนที่ว่านี่คือ แผนดูข้อเท้าเหรอคะบอส
บอสครับแล้วเงินพวกนี้คือ พวกเราสองคนได้จริงใช่ไหมครับคือผมจะไปกินหมูกระทะ
ได้อยู่แล้ว พวกคุณเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้อีกเพราะผม จะเรียกค่าเสียหายจากนางนี่ แล้วมาแบ่งให้ทุกคนถือว่าทุกคนเนี่ย ช่วยผมจับโจรเหมือนกัน
บอสขอบคุณค่ะ
บอสครับขอบคุณมากเลยนะครับ
บอสคะ บอสอย่าเอาผิดฉันเลยนะคะฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษจริงๆค่ะบอสนะคะ
ศูนย์ สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต้อง
หมายความว่าไงคะบอส
ก็ไม่มีวันไง <laughs> ไอ้โจรกระจอกเอ้ย
สุดยอดไปเลยนะครับบอส มีมุกตบท้ายด้วยอ่ะ
ไปรปภ เอาตัวไปให้ตำรวจ
ครับ ไป
เออบอสครับ
ไป
บอส
ออกไป
<laughs> บายบาย บอสนี่สุดยอดเลยนะคะ บ๊ายบาย